สวัสดีค่ะผู้ชมรายการพฤหัสเช้าข่าวสพฐนะคะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกท่านไปพบกับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาพี่และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาน้องนะคะ ที่ร่วมกันสร้างสรรค์สิ่งดีๆที่มอบให้กับโอกาสทางการศึกษาของเด็กที่อยู่บนเกาะหลีเป๊ะนะคะ ซึ่งขึ้นชื่อว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวชื่อดังของประเทศไทย แล้วก็มีการซ่อนเรื่องราวดีๆที่เกี่ยวกับการพัฒนาการศึกษาอยู่เบื้องหลังไม่ทราบว่าทุกท่านเคยได้ยินเกาะหลีเป๊ะไหมคะ ทุกท่านเห็นแล้วว่าเด็กๆบนเกาะหลีเป๊ะตรงนี้นะคะ สิ่งที่เติมเต็มให้กับเขา สิ่งที่เขามีโอกาสเพิ่มเติมยิ่งขึ้น คือเขาได้มีโอกาสในการเรียนหนังสือต่อระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ซึ่งในอดีตเขาต้องข้ามเกาะแล้วมาเรียน เพื่อที่จะทำให้ตัวเขาเองได้รับโอกาสทางการศึกษา แต่ ในครั้งนี้สิ่งที่เราเห็นเลยคือสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาทั้งพี่และน้องจับมือกัน แล้วก็ทำให้เด็กเนี่ยอยู่ที่เกาะหลีเป๊ะก็สามารถที่จะเข้าถึงโอกาสทางการศึกษาของมัธยมปลายได้ โดยที่ไม่ต้องมีอุปสรรคต่อการเดินทางนะคะ สิ่งตรงจุดนี้ก็คือโรงเรียนสตูลวิทยา ซึ่งเป็นความร่วมมือของภาคส่วนทั้งหลายที่ทำให้เกิดโอกาสกับเด็กที่เกาะนี้ แล้วก่อนหน้านี้นะคะ เราจะเห็นเลยว่าเด็กเนี่ยค่ะ จะต้องมีอุปสรรคมากที่จะเดินทางทั้งระยะทางที่ไกลค่าใช้จ่ายที่สูง และสภาพอากาศ ที่ไม่พร้อมต่อการข้ามเกาะไปนะคะ ซึ่งส่งผลต่อการเดินทางที่หลายคนที่จะทำให้ความฝันของเขาในการศึกษาต่อ หรืออนาคตที่สดใสของเขาได้ถูกทำให้เกิดอุปสรรคต่างๆ แต่จากตรงนี้ มีทั้งเขตพี่และเขตน้องที่เห็นถึงความสำคัญ โอกาสทางการศึกษาที่ทำให้เด็กของเราได้เข้าถึงในทุกๆที่ทุกเวลา โดยทั้งภาครัฐทั้งส่วนภาคเอกชน แล้วก็ส่วนของชุมชนที่ทำให้เกิดโครงการดีๆ เป็นไปตามนโยบายที่บอกทำดีทำได้ทำทันทีของพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ แล้วก็ตอบสนองกับทางท่านรัฐมนตรีช่วยนะคะ ท่านสุรศักดิ์พันเจริญวรกุล แล้วก็รวมทั้งผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงสาธารณสุขท่านสิริพงษ์อังสกุลเกียรตินะคะ ซึ่งจะเห็นเลยว่าท่านธนุวงศ์จินดานะคะ ท่านให้ความสำคัญมากกับการพัฒนาเด็กอย่างยั่งยืนและมีคุณภาพ สิ่งเหล่านี้จึงเป็นตัวอย่างในการแก้ไขปัญหาความเหลื่อมล้ำ และให้โอกาสทางการศึกษาที่เกิดขึ้นกับเด็กทุกคนไม่ว่าจะอยู่ที่ใดก็ตาม และการสร้างความหวังและอนาคตที่ดีกับชุมชนและประเทศชาติ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรเชิญรับชมค่ะ
ปัญหาความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาในประเทศไทย เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นและยังคงอยู่มาอย่างยาวนาน ซึ่งเป็นผลมาจากความเหลื่อมล้ำในด้านต่างๆ เช่น คุณภาพของโรงเรียนที่แตกต่าง การศึกษาไม่ทั่วถึงในพื้นที่ห่างไกล การขาดแคลนทุนการศึกษา และปัญหาเศรษฐกิจ เป็นต้น จึงส่งผลทำให้เยาวชนไทยจำนวนมาก ถูกช่วงชิงสิทธิขั้นพื้นฐานในการที่จะได้รับความรู้ และถูกผลักออกจากระบบการศึกษาในที่สุด เกาะหลีเป๊ะ เป็นหนึ่งใน สิบเก้า เกาะของจังหวัดสตูลที่มีธรรมชาติสวยงาม และมีชาวเลกลุ่มอูรักลาโว้ยอาศัยอยู่ เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญ แต่เนื่องด้วยเป็นพื้นที่ห่างไกล เดินทางยากลำบากในช่วงมรสุม การศึกษาบนเกาะเปิดสอนเพียงแค่ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ประเภทโรงเรียนขยายโอกาส คือโรงเรียนบ้านเกาะหลีเป๊ะ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสตูล ทำให้เยาวชนส่วนใหญ่ไม่ได้ศึกษาต่อในระดับมัธยมศึกษาตอนปลายในตัวเมือง เนื่องจากมีปัญหาในการเดินทางที่ยากลำบากในช่วงมรสุม ปัญหาด้านเศรษฐกิจของครอบครัว เพื่อแก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา และหาแนวทางแก้ปัญหาดังกล่าว ให้อนาคตที่ดีแก่เยาวชน และสังคมไทยในภายภาคหน้า ดังนั้น สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสงขลาสตูล จึงได้มอบหมายให้โรงเรียนสตูลวิทยา ดำเนินการขับเคลื่อนการเปิดห้องเรียนระดับมัธยมศึกษาตอนปลายณเกาะหลีเป๊ะ ตำบลเกาะสาหร่าย อำเภอเมืองสตูล จังหวัดสตูล โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเพิ่มโอกาสทางการศึกษา เกิดความเสมอภาคทางสังคมแก่ผู้เรียนที่อยู่ห่างไกล เพิ่มโอกาสในการศึกษาต่อ ให้มีวุฒิในการประกอบอาชีพ หรือศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น อีกทั้งการจัดการศึกษาที่เอื้อต่อพื้นที่ที่ผู้เรียนอาศัยอยู่ สอดคล้องกับนโยบายและจุดเน้นของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานที่ว่า Anywhere Anytime การเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลา ลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา เปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้เรียนและทำงานไปในเวลาเดียวกัน ห้องเรียนระดับมัธยมศึกษาตอนปลายณเกาะหลีเป๊ะ Upper Level Classroom of Stun Witthaya School at เกาะหลีเป๊ะ ได้รับความเห็นชอบทั้งจากผู้ปกครอง นักเรียน กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน ผู้ทรงคุณวุฒิ ผู้แทนองค์กรชุมชน ผู้แทนองค์กรศาสนา ผู้แทนศิษย์เก่าโรงเรียนสตูลวิทยา นายอำเภอเมืองสตูล ปลัดอำเภอ ศึกษานิเทศ เจ้าหน้าที่คุรุสภา ศึกษาธิการจังหวัดสตูล และประชาชนทั่วไป โดยมีการประชุมกับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง และจัดทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือจากภาคีทั้งสี่ฝ่าย หลักสูตรห้องเรียนระดับมัธยมศึกษาตอนปลายณเกาะหลีเป๊ะเป็นแผนการเรียนศิลป์อาชีพ ห้องเรียนหลักสูตรสถานศึกษาโรงเรียนสตูลวิทยาพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ฉบับปรับปรุง ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เป็นแผนระดับชั้นเรียนและหลักสูตรที่สอดคล้องกับวิถีชีวิต ความเชื่อของชุมชน โดยนำวิถีชีวิตมาบูรณาการกับวิชาเรียน มีการวัดผลประเมินผลที่ยืดหยุ่นให้เข้ากับบริบทของพื้นที่ และมีการประเมินผลจากทักษะชีวิตจริงของนักเรียน อาทิเช่น ภาษา การส่งเสริมอาชีพ มีการนำเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ในการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์ และสอนแบบชั้นเรียนในรูปแบบออนไซต์ เน้นการปฏิบัติจริง ตามระเบียบที่สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกำหนด โดยในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีนักเรียนทั้งสิ้นจำนวน ยี่สิบสอง คน ที่ผ่านการคัดกรอง การสัมภาษณ์ และการเยี่ยมบ้าน มีครูประจำชั้นเรียนจำนวน หนึ่ง คน และห้องเรียนจำนวน หนึ่ง ห้อง และในอนาคตจะเพิ่มจำนวนห้องให้ครบช่วงชั้นระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ จนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก จำนวนทั้งสิ้น สาม ห้องเรียน นอกจากนี้นักเรียนห้องเรียนระดับมัธยมศึกษาตอนปลายณเกาะหลีเป๊ะได้เข้าร่วมกิจกรรมเสริมต่างๆของโรงเรียนสตูลวิทยา เช่น การประถมนิเทศ และการเรียนปรับพื้นฐานในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อีกทั้งยังมีการนำระบบกำกับติดตาม และดูแลช่วยเหลือนักเรียน มาใช้กับนักเรียนห้องเรียนระดับมัธยมศึกษาตอนปลายณเกาะหลีเป๊ะ ห้องเรียนระดับมัธยมศึกษาตอนปลายณเกาะหลีเป๊ะ นับว่าเป็นห้องเรียนมิติใหม่ สามารถสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับนักเรียนทุกคน เพื่อกลับมาพัฒนาชุมชน และท้องถิ่นของตนเองได้อย่างมีประสิทธิภาพ